น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดตำแจ่วพริกดิบปลาแดกตอนเนาะค่ะเนาะวัตถุดิบแม่น้องวุ้นก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะเป็นพริกดิบขั่วพริกเขียวบ้านเฮาค่ะพี่น้องจ๋าขั่วใส่กระเทียมแล้วก็หอมแดงแล้วก็มีปลาปลาร้าปลากระดีเนาะค่ะเนาะไว้ค่ะพี่น้องจ๋าเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสกับน้ำปลาร้านิดนึงเนาะค่ะเนาะสำหรับเมนูมื้อนี้ค่ะตำแจ่วพริกดิบปลาแดกตอนจ้า ไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า อันดับแรกแม่น้องวุ้นก็สิตำพริกเนาะค่ะพริกกระเทียมหอมแดงที่เราคั่วไว้ตำให้ละเอียดก่อนเลยนะคะ ใส่พริกลงไปแบบนี้ค่ะ คั่วไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็ใส่เกลือกันพริกกระเด็นด้วยนิดนึงค่ะพี่น้องจ้าตำให้พริกกระเทียมหอมแดงของเฮาแหลกละเอียดค่ะพี่น้องจ้าจังสิเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะตำไปเรื่อยๆจนพริกกระเทียมหอมแดงแหลกจ้า พริกเขียวพริกใหญ่บ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อตำแจ่วแซ่บขนาดค่ะ มันจะไม่เผ็ดมากนะคะ เป็นคล้ายๆพริกหนุ่มค่ะพี่น้องจ้าแต่ว่าหังมีปลาร้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพ่อแม่น้องวุ้นตำพริกกระเทียมหอมแดงแหลกเรียบร้อยแล้วก็จะเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เฮาก็สิใส่ปลาร้านะคะปลากระดีใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ แล้วก็ผงชูรสค่ะพี่น้องจ๋า หนึ่งช้อนเลยนะคะ ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ แล้วก็แม่น้องวุ้นสิเพิ่มน้ำปลาร้าขวดจักช้อนหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่มความนัวความแซ่บไปอีกค่ะพี่น้องจ๋าใส่น้ำปลาร้าหนึ่งไอ ขวดหนึ่งไปช้อนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋าบ่ต้องปรุงหยังหลายค่ะบัดนี้เฮาก็ตำเนาะค่ะเนาะหรือว่ายั่วทุกอย่างให้เข้ากันค่ะพี่น้องจ๋าแค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ยั่วยั่วยั่วตำตำคนคนให้ทุกอย่างเข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ขวดค่ะขวด นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไอ้ตำแจ่วพริกดิบปลาแดกต่อนของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะกินกับลวกผักกินกับผักสดบักแตงมะเขือมีผักหยังเฮาก็ลวกกินได้หมดค่ะนี่ แม่น้องวุ้นเฮ็ดหลายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอันสิใส่กระปุกไว้ถ้ากิน สองสามมื้อนำค่ะนี่ค่ะตักเสิร์ฟกันเลยค่ะบัดนี้เตรียมผักไว้แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะแตงกวาถั่วพูแล้วก็มะเขือนะคะวันนี้เป็นผักสดค่ะพี่น้องจ๋าตักไอ้ตำแจ่วของเฮาขึ้นเสิร์ฟกันเลยจ้ะ นี่ค่ะ ตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตอนไอ้หอมแดงกระเทียมพริกค่ะพี่น้องจ๋าคุยเป็นคำเลยค่ะ เพราะว่ามันบ่ค่อยเผ็ดเนาะค่ะเนาะพอดีแซ่บกินกับข้าวเหนียวค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตำแจ่วพริกดิบปลาแดกต่อนของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้คือเก่าค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 ง